ชะตาชาวราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูกันเลยนะคะว่าทิศทางดวงชะตาของคุณนั้นจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นดวงชะตาชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าเป็นราศีกลางธาตุลมลมนะส่วนใหญ่จะเป็นคนอารมณ์แปรปรวนปรวนแปรแต่ส่วนใหญ่นะฮะชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็วและเป็นคนที่มีความเป็นผู้ให้แก่คนอื่นนะและเป็นคนที่เก่งนะคะเรื่องของไฮเทคเทคโนโลยี และราศีกุมเนี่ยจะเห็นได้ว่าดาวพระเสาร์ซึ่งโคจรเข้ามาทับเรือนชะตานะแต่ดาวเสาร์เนี่ยมาจากเรือนของวินาศ ฉะนั้นแปลว่าดาวเสาร์เนี่ยคือภาระ ภาระที่เราอาจจะต้องไปทำแสดงถึงต้องมีเรื่องหรือมีปัญหาที่เหน็ดเหนื่อยเพราะดาวพระเสาร์เนี่ยจะโคจรประมาณสองปีครึ่งและดาวเสาร์ไม่ได้ให้อะไรง่ายแต่ดาวพระเสาร์นั้นเป็นองค์เกณฑ์ของชาวราศีกุมใช่ไหมเมื่อเป็นองค์เกณฑ์ฉะนั้นเกณฑ์ที่เขาจะเจอปัญหาหรือเกณฑ์อะไรสามารถที่จะ ฝ่าฟันในเรื่องของอุปสรรคและปัญหาไปได้อย่างแน่นอนอีกทั้งจะเห็นได้ว่าดาวประจำตัวเนี่ยคือดาวพระราหูซึ่งณขณะนี้ดาวพระราหูโคจรเป็นสองแก่ลัคนาแปลว่าชาวราศีกุมจะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีก็คือเรื่องดีก็คือหมายถึงว่าหนึ่ง เป็นช่วงที่อยากจะสร้างฐานะอยากจะหาเงินหาทองเพื่อที่จะทำไมเพื่อที่จะไปสร้าง ความมั่นคงที่เกี่ยวกับหลักฐานฐานะความเป็นอยู่เพราะว่าดาวพฤหัสบดีคือดาวการเงินโคจรเข้าอยู่ มุมที่เป็นพันธุได้ปฐมเกณฑ์ปฐมก็คือเกณฑ์แห่งความสำเร็จแห่งความเหมาะหมวนในการก่อร่างสร้างตัวก็ถือว่าการเงินยังอยู่ในมุมที่ดีแต่ดาวราหูเนี่ยนะเป็นสองแก่ลัคนาฉันแปลว่าอะไรตัวเราเนี่ยเมื่อหาเงินแต่ราหูสองสี่แทรกซ้อนสามสองก็เป็นปิตุบาทปิตุบาทในตัวเราคือการที่เราหาเงินเนี่ยมันก็มีภาระที่จะต้องหมดไปเกี่ยวเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องพ่อแม่นะเพราะว่าดาวโคจรมาเป็นอย่างนี้แต่เห็นไหมคะทีนี้ดาวพันธุเราเนี่ยมาอยู่ในเรื่องของสุภะสุภะแปลว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จก็ไม่ได้เห็นไหมก็ไม่ได้แบบว่าดูยากหรืออะไรเพราะว่าจังหวะที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีกุมดาวพุธซึ่งโคจรตรงนี้นะจึงส่งผลให้ชาวราศีกุมเนี่ยนะ เช่นยิงแอดไม่ค่อยติดค้าขายไม่ค่อยดีทำมาธุรกิจอะไรก็เป็นมรณะไงมรณะก็แปลว่าเออไม่ค่อยโดดเด่นนะมันมีปัญหาแต่เมื่อดาวพุธโคจรเข้ามาอยู่ตรงนี้แม้จะเป็นพิทุบาทใช่ปะ แม้จะเป็นพิทุบาทก็คือพุธเป็นเก้าเนี่ยเป็นพิทุบาทแต่มันไปร่วมกับดาวพระศุกร์ฉะนั้นแปลว่าก็ยังส่งผลดีนะหรือจะมีเกณฑ์การส่งออกสินค้าต่างถิ่นต่างแดนหรือจะค้าขายดีแล้วเพราะดาวพุธขยับมาตั้งแต่วันที่หกตุลาคมพุธโคจรเสริฐเดินหน้าในช่วงของ เอ่อวันที่หกใช่ไหม ทีนี้โคจรอยู่เนี้ยไปร่วมกันฉะนั้นแปลว่าสินค้าที่จะขายดียิงแอดติดนะค้าขายดีนะและเช่นสินค้าประเภทอะไรอาหารเสริมนะอาหารบำรุงสุขภาพนะโอโคโลฟิตอะไรเงี้ยได้แล้วก็อาหารเสริมพวกอะไรเสื้อผ้า นะของกินของใช้อาหารของสวยงามเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าเรื่องของการเป็นศิลปินนะนักดนตรีก็จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะและอีกทั้งเมื่อดาวพุธโคจรขยับไปวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมก็ยังส่งผลดีเพราะดาวพุธเข้าสู่เรือนธาตุน้ำที่เป็นอสีติธาตุน้ำนะและยังได้เกณฑ์คหปติเขาเรียกว่าเกณฑ์เศรษฐีในทางพลตะอีกทั้งดาวพฤหัสบดีสี่ ห้า หกเนี่ยเขาได้เกณฑ์สีโงลักษณ์ ปกติต้องอยู่จรราศีแต่ก็อนุโลมให้ได้เพราะว่าอยู่เป็นดาวเขาเรียกว่าเป็นดาวสุปเคราะห์ที่ส่งผลดีในทิศทางเนี่ยการเงินการค้าขายนะประสบความสำเร็จนะเพราะว่าดาวยังโคจรมาให้กำลังฉะนั้นจึงทำให้ชาวราศีตุลนะจะมีเกณฑ์ที่ส่งผลดีแต่อาจจะมีเรื่องวุ่นวายที่เกี่ยวเรื่องของการงานนะเช่นเจอปัญหาเรื่องงานแต่ทุกอย่างผ่านไปได้เพราะดาวยังมีดาวคุ้มดวงชะตาอยู่ที่ส่งผลดีในดวงชะตานะอันนี้นะก็เป็นแนวทางนะในการที่จะวางแผนชีวิตในช่วงของเดือนตุลาคมว่าทิศทางของคนราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมจะมีเรื่องราวอย่างไรนั่นเองนะคะ